มาตรฐาน
สวัสดีค่ะคุณนนท์ค่ะวันนี้มาถ่ายมีเพลงใหม่นะเออเพลงชื่อว่า
สวัสดีครับ ใช่ ชื่อเพลงว่าเกินมาตรฐานครับ ไม่มีคำว่าดีแล้วครั้งที่แล้วบอกดีเกินมาตรฐานไป
อือหือ <laughs> เออแล้วไม่ได้ดุหรือด่าอะไรเนาะ
ใช่ เป็นเกินมาตรฐานเกินเกิน
<laughs> ทำไมถึงต้องเกินมาตรฐานฮะ
<laughs> ไม่น่าจะมีอะไรพอดีแล้วฮะชีวิตผม เราตั้ง target ไว้ว่าจะพูดอะไรที่มันบวกบวก
อืม
แล้วก็บวกกับประสบการณ์ของเราหลายๆอย่าง มันทำให้รู้สึกว่าเราอยากเล่าเรื่องเนี้ยเรื่องถึงคนคนหนึ่งที่มันดีจนเกินมาตรฐานอะหรือรวมไปถึงมันมีอะไรที่มันมากเกินกว่าคนปกติทั่วไปอย่างนั้น
อือหือ อือหือซึ่งใน MV ก็คือพี่อลิสที่ดีเกินมาตรฐานหรือว่าเรา
ใช่ พี่อลิสด้วย
<laughs>
เขาเกินมาตรฐานมากต้องดูว่าเขามาตรฐานยังไง
อ่าฮะ
เขาอาจจะเป็นมาตรฐานของเขา
สวยเกินมาตรฐานหรือว่ายังไง
คือ มันจริงๆอ่ะถ้าดู MV เนี้ยจะรู้เลยว่าไซไฟมากอ่ะมันเป็นอะไรที่มันไปไกลอ่ะ
อ่าฮะ <laughs> เออเออ
นอกเหนือจากโลกเรา
อือหือ
ก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราสัมผัสได้ทำให้เพลงนี้เรารู้สึกว่าเราอยากไปอะไรที่มันเกินและก็ไกลมากก
อ่าฮะ
ว่าเนื้อเรื่องปกติที่เราเคยเจออะซึ่งที่ได้มาก็เป็นเนื้อเรื่องอีกแบบหนึ่งครับ
อือหือ
สะท้อนไม่ใช่แค่ คนสองคนรักกันและอาจจะเป็นคนหนึ่งคนกำลังรักอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างนั้น
อือหือ อืม หรือว่าเราหนึ่งคนกำลังรักกันอยู่
เรา หนึ่งคนกำลังรักกันอยู่
เออเออ
เนี่ยงงมากเลยรักตัวเองด้วยอ่ะคนหนึ่งคนรักกันอยู่
<laughs> คัดเอาใหม่
โอเคเอาใหม่
หรือว่า
หรือว่า
เราสองคนกำลังรักกันอยู่
เราสองคนรักกันอยู่
เออ
บ้าออกสื่อจริงป่ะ
อืม
เฮ้ยจริงป่ะ ออกสื่อจริงป่ะ
คนชื่อนนท์ก็ไม่ได้เป็นตุ๊ดทุกคนเนาะ
ใช่ครับพักไว้บ้างเหลือไว้บ้างอะไร
เออพักไปบ้างพักไปบ้างเพลงนี้ร้องยากไหมคะนนท์หา
<laughs> ใช่ เพลงนี้ร้องยากไหม
เออ
ร้องยังไงให้คนฟังรู้สึกว่าบวกคือมันสนุกอ่ะมันสนุกแต่เสียงจริงๆมันอ่ะมันยังเศร้า
2 ชั่วโมงกว่า เออ
เราทำไงให้มันเหมือนกับเราบอกว่าสนุก สนุกอย่างเงี้ยมันต่างกัน dynamic
สนุก
สนุกจังเลยเฮ้ย
ฮาสนุก เออ
หลายคนถามว่าทำไมนนท์ดูดีนะครับนนท์กินอะไรกินกันเองนะครับผม พอคัด
ลองดูนะลองดู
โอเคครับ
ลองดูมันดีมาก
ใช่จริงป่ะ <laughs> คัดอีกรอบนึง <laughs> ก็จะได้ฟังกัน 29 นี้ครับ แล้วก็
อืม
จะพยายามทำให้ MV มันเสร็จทัน เพราะว่าหนึ่งส่วนตัวคือเราตั้งใจมากกับ 2 ชิ้นงานนี้ว่าจะเป็นเพลงหรือว่า
อืม
MV
กับความฝันทั้งที่กำลังตื่นก็ในวันนี้มีเธอนั้นใกล้ใกล้ ในวันที่แสงที่ฝุ่นรักฉันไม่มีเลือนหายทำให้ฉันรู้สึกดี สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว มาตรฐานในใจ ที่เคยฝันไว้ตั้งมากมาย เธอดีเกินเธอดีเกินเธอดีเกินมาตรฐาน
ผิวปาก
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับนางเอก MV คนคุ้นเคยของเราพี่อลิสสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายทำ MV ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะเมื่อเช้า
สนุกดีนะคือเหมือนแบบว่าเราเคยเจอน้องตอนไป
อ่าฮะ
school tour อยู่แล้ว แล้วก็ น้องมีของอ่ะ เวลาช่วงพักช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบสนุกเฮฮาร้องเพลงกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ เป็นฉากอะไรบ้างคะเมื่อเช้า
จริงๆ เมื่อเช้าฉากไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะมีแบบน้องเขินอายเล็กน้อย คือน้องเนี่ย
อ่าฮะ
เหมือนต้องคอย take care ผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็แบบไปซื้อของใช้ส่วนตัวแบบแชมพูอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็จะแบบเขินอายที่แบบต้องมาวางของใกล้ตัวเราแล้วก็แบบของใช้แบบผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เขิน
เออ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 
แล้วก็เล่นมาเลย <laughs> ไม่ต้องเขิน
เออเออ
ตลกดีตลกดีค่ะใช่
เออแต่เดี๋ยวพี่อลิสต้องไปเข้าฉาก
ใช่ฉากต่อไปนี่คือแบบเป็นดุเดือด
เป็นฉากที่ โหดร้ายมาก
โหดร้ายมากคือแบบว่าคือเราต้องโหดร้ายใส่กันคือน้องก็กลัวเราเราก็แบบมี
เออ
mission ที่จะต้องแบบว่าทำให้น้อง <laughs> สิ้นชีพไปอะไรอย่างเงี้ย
คุณไม่ใช่คนดีคุณเป็นผู้หญิงร้ายคุณต้องฆ่าคน
เรามีหน้าที่เราถือว่าเป็นหน้าที่เราไม่อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงร้ายก็ได้
อ่าฮะ
<laughs> เรามีหน้าที่
เออเออเออ
ซึ่งเล่นยากมากเพราะว่าแบบมันเหมือนแบบอย่างตอนที่เมื่อกี้ที่เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยหน้าเราเหมือนแบบติดอมยิ้มตลอดเวลาเขาจะแบบโหดอีกเครียดอีกเครียดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวก็ต้องดูกันว่าแบบเราจะสามารถโหดได้แค่ไหน
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่อลิสนะคะเข้าฉากแล้วเพราะว่าเขาเรียกแล้วเนาะ
ใช่ ได้แล้วค่ะ
อ่ะ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขัอบคุณค่ะ
บ
ฝันที่กำลังตื่น
คุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือแค่ภาพบรรยากาศบางส่วนเท่านั้นของมิวสิกวิดีโอเพลงเกินมาตรฐานของ หนุ่มคนนั้นน่ะนนทนนท์ครับแต่ตอนนี้นนท์อานนท์เนี่ยต้อง